จักรยาน Training Bike รุ่น Roadster หนึ่งใน Innovation Series จาก Power Reform นวัตกรรมจักรยานออกกำลังกายที่จำลองการปั่นจักรยานออกกำลังกายบนถนนได้เสมือนจริงมากที่สุด ด้วยระบบเกียร์หน้าหลังรวม 24 เกียร์ หน้าจอ Screen Completion 14 ฟังก์ชัน ออกแบบโปรแกรมฝึกเองได้ พร้อมเชื่อมต่อ Zwift เพื่อเล่นเกมปั่นจักรยานออนไลน์กับเพื่อนทั่วโลกได้ และสามารถเชื่อมต่อสายคาดอกวัดชีพจร มาตรฐาน Gymlink ที่ 5 กิโลเฮิรตซ์ได้ทันที จักรยาน Training Bike รุ่น Roadster เป็นจักรยานออกกำลังกายระบบขับเคลื่อนด้วยสายพาน และสร้างแรงต้านด้วยแม่เหล็ก ซึ่งใช้ไฟฟ้าในการควบคุมแรงต้าน หรือ AER Adjustable Electric Resistance ออกแบบมาให้ปั่นได้นุ่มนวลและเงียบเป็นพิเศษ รองรับน้ำหนักผู้ใช้ได้สูงสุดถึง 130 กิโลกรัม ดีไซน์สวยงาม แข็งแรง ทนทาน ดูแลรักษาง่าย Flywheel หนัก 9 กิโลกรัม เพื่อจำลองการปั่นจักรยานบนถนนแบบ Road Racing ได้เหมือนจริงที่สุด รองรับการปั่นจักรยานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นนั่งปั่น หรือจะยืนปั่นก็ไม่มีปัญหา จักรยาน Training Bike รุ่น Roadster ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความเหมือนจริงในการปั่นจักรยาน Road Racing บนถนนเป็นสำคัญ โดยเกียร์ของจักรยานจะถูกออกแบบให้ประกอบด้วยเกียร์หน้า 3 เกียร์ และเกียร์หลัง 8 เกียร์ สามารถปรับแรงต้านได้ถึง 24 เกียร์ ให้อัตราทดเกียร์ที่ 0.69 ไปจนถึง 3.82 จึงเพิ่มและลดความเข้มข้นของการปั่นจักรยาน และการฝึกรอบขา RPM ได้ตามความต้องการ และเนื่องจากระบบเกียร์สร้างแรงต้านถูกควบคุมด้วยไฟฟ้า จึงแม่นยำ เงียบ ไม่มีเสียงรบกวน ดูแลรักษาง่าย จานปั่นจักรยานคุณภาพสูง มีขนาดความยาวของขาจานปั่นที่ 6.5 นิ้ว ทำให้การปั่นเป็นธรรมชาติ นุ่มนวล และไม่มีแรงกระแทกที่เข่าและข้อเท้า จักรยาน Training Bike รุ่น Roadster ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูง ใส่ใจทุกรายละเอียด แฮนด์จับขนาดใหญ่พิเศษ สามารถจับได้หลายท่าตามความถนัดของผู้ใช้งานขณะออกกำลังกาย ปุ่มปรับเกียร์หน้าหลัง บริเวณแฮนด์จับปรับง่ายสะดวกมากยิ่งขึ้น ที่จับวัดชีพจรขนาดใหญ่ จับถนัดแม่นยำยิ่งขึ้น ที่วางมือถือแท็บเล็ต สามารถปั่นจักรยานไปเล่นมือถือหรือแท็บเล็ตได้อีกด้วย บันไดปั่นคุณภาพสูง Anti Slip พร้อมสายรัดกับรองเท้ามั่นคง แข็งแรง มีล้อรองรับการเคลื่อนย้าย เพียงยกจักรยานขึ้นและเข็นไปไว้ตามตำแหน่งที่ต้องการ สามารถปรับความสูงของแฮนด์จับได้ 5 ระดับ ปรับความสูงของเบาะนั่งได้ 7 ระดับ และสามารถเลื่อนเบาะนั่งเข้าออกได้ถึง 5 นิ้ว จึงรองรับผู้ใช้งานทุกสรีระ หน้าจอ LCD Screen Completion 14 ฟังก์ชัน แสดง แรงต้านทาน เวลาในการปั่น ระยะทาง รอบขา RPM กำลังวัตต์ ความเร็ว ความเร็วเฉลี่ย แคลอรี่ ชีพจร เกียร์หน้าและเกียร์หลัง โหมด Recovery โหมดหยุดชั่วคราว ออกแบบโปรแกรม และเชื่อมต่อ Zwift โดยมีโปรแกรมออกกำลังกายให้ถึง 14 โปรแกรม ประกอบด้วย 5 โปรแกรมอัตโนมัติ 3 โปรแกรมนับถอยหลัง 1 โปรแกรม Fat 1 โปรแกรม HRC 4 โปรแกรมออกแบบเองได้ จักรยาน Training Bike รุ่น Roadster สามารถใช้คู่กับสายคาดอกวัดชีพจรแบบ 5 กิโลเฮิรตซ์ Gym Link ซึ่งจะบอกชีพจรที่หน้าจอทันที โดยไม่ต้องจับแฮนด์วัดชีพจร สะดวก แม่นยำ และช่วยให้การออกกำลังกายเป็นธรรมชาติอีกด้วย และเมื่อใช้งานร่วมกับโปรแกรมควบคุมชีพจร HRC จะทำให้สามารถปรับความเข้มข้นของการออกกำลังกาย ตามอัตราการเต้นของหัวใจและสภาพร่างกายของผู้ใช้งาน ซึ่งมีประสิทธิภาพมากๆสำหรับผู้ที่มีเป้าหมายในการออกกำลังกายอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การพัฒนาการปั่นจักรยานให้ดีขึ้น หรือเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น ก็รองรับทั้งหมด และถ้าต้องการออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายเอง จักรยาน Roadster ก็รองรับเช่นเดียวกัน เพียงตั้งค่าแรงต้านทานหรือเกียร์ที่ใช้ในการปั่นตามช่วงเวลา เป็นโปรแกรมของตัวเองแล้วกดบันทึก เท่านี้เราก็พร้อมที่จะออกกำลังกายตามโปรแกรมปั่นที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ทันที ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ จักรยาน Training Bike รุ่น Roadster ยังเป็นจักรยานออกกำลังกายที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Zwift เกมปั่นจักรยานออนไลน์ที่ปั่นจักรยานไปพร้อมๆกันกับเพื่อนทั่วโลกทำให้การออกกำลังกายไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพียงแค่มีมือถือ แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์ใดๆ ที่สามารถติดตั้งแอปพลิเคชัน Zwift ได้ ก็สามารถเชื่อมต่อกับจักรยานได้ทันที ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้จึงทำให้จักรยาน Training Bike รุ่น Roadster จาก Power Reform เป็นตัวเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการจักรยานออกกำลังกายคุณภาพสูง ที่ให้ความรู้สึกเหมือนปั่นจักรยานจริงๆ ใช้เกียร์หน้าหลังสำหรับฝึกควบคุมรอบขา และยังสนุกไม่น่าเบื่อไปกับ Zwift เกมปั่นจักรยานออนไลน์กับเพื่อนๆทั่วโลก ซึ่งไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอน จักรยาน Training Bike รุ่น Roadster จักรยานออกกำลังกายอัจฉริยะคุณภาพ World Class จาก Power Reform
Power Reform, innovative fitness equipment.